สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับครัวนี้กับก้องอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนู หมกผักปังนะคะหรือภาษาเหนือจะเรียกว่า
แหนบผักปั๋ง
โอเค หรือหมกผักปังนั่นเองค่ะหน้าตาผักก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับวัตถุดิบนั้นก็จะมีน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วประมาณกี่ช้อนโต๊ะคะคุณป้า
1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีเกลือเม็ดนะคะครึ่งช้อนชาแล้วก็มีหอมกระเทียมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขมิ้นนะคะแล้วก็จะมีพริกแล้วก็มีไข่2ฟองนะคะไปค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เกลือครึ่งช้อน
แล้วก็ทุบหอมทุบกระเทียมนะคะตะไคร้ก็ทุบเช่นกันจ้า ตามด้วยเกลือ ก็เอามาเด็ดออกนะคะ
เด็ดเอาอันแก่ๆออก เอาแต่อันอ่อนๆเคี่ยวบุรี
โอเคเอายอดอ่อนๆเนาะ ไข่ประมาณ2ฟอง เติมน้ำปลาไป
นิดหน่อย
หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมใบตองนะจ๊ะมาห่อผักปังของเราเพื่อที่จะเอาไปปิ้งหรือย่างนั่นเองต้องใช้ใบตองหลายแผ่นนิดนึงใช้กี่แผ่นจ้าญี่ปุ่น
3 4 5 6
ประมาณ 5-6 แผ่น7แผ่นนะคะเอาหนาๆค่ะ
7 N
แล้วก็ตักผักค่ะที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ลงในใบตองเลยนะคะเพื่อเตรียมไปย่าง ใส่พริกลงไปเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเพิ่มสีสันชวนน่ารับประทานแล้วก็ทำการห่อเลยจ้ะ ห่อแบบนี้นะคะห่อเสร็จแล้วไม่ต้องใช้อะไรมัดนะคะแล้วก็เอาไปคว่ำลงย่างได้เลย ไป
ไว้
สุกแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้ยสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมหน้าตาก็
เรียบร้อย
เป็นแบบนี้เลยอุ้ยหอมมากเลยค่ะหอมทั้งแบบ ใบตองหอมทั้งขมิ้นค่ะเครื่องเทศสมุนไพรล้วนๆนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยจ้า เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้
อร่อยไหมหนู
อร่อย รสชาติเป็นยังไงจ๊ะ รสชาติมันเป็นยังไงอร่อยเนี่ยออกเผ็ดๆเค็มๆมันๆนะคะนั่นด้วยเครื่องสมุนไพรนะคะลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะลองไปทำกันดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวนี้กับก้องนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องสวัสดีค่ะ
จ้า